ท่านผู้ว่ากับสาธารณสุขจังหวัดแล้ว อันนี้ก็เอามาใช้ได้เลย เป็นไฟล์
ประมาณเท่าไหร่ได้อ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะสองหมื่นไม่ถึงประมาณนั้น
โอ้สองหมื่นแล้ว
เพราะมันมีพวกกลุ่มแม่ค้าอยู่บ้าน ทีนี้ถ้าเราเอาลงมาเป็นฐานข้อมูลแล้วเนี่ย
อ๋อ
ส่วน ส่วนที่อบจจะสำรวจเพิ่มจะได้น้อยลง
ก็จะอาจจะเอาจากอปทนะ
ใช่ใช่ครับ เพราะถ้ากลุ่มที่คุยกับท่านผู้ว่ากับท่านนายกอบตรู้สึกว่าท่านนายกจะให้ทั้งหมด แต่ไม่รู้ว่าจะให้เป็นกลุ่ม กลุ่มแค่ไหน เช่นจะกลุ่ม ผู้บริหารสมาชิกหรือว่าเจ้าหน้าที่อปทด้วย แล้วก็ถัดมาก็คือท่องเที่ยว ท่องเที่ยวนี่รู้สึกว่าท่านนายกให้
ให้สมาคมสมาคมเขาเขาสำรวจแล้ว
ให้เขาสมัครเขาเขาสำรวจไปแล้วใช่ไหมถ้าเขาสำรวจทั้งหมดแล้วครับ
อ่า
ถ้าได้อันนี้ก็ น่าจะ น่าจะเยอะ ผมว่าที่น่าจะเยอะจริงคือคนที่เป็นแม่ค้า
ใช่
แม่ค้านี่แต่แต่เมื่อวานเขาก็ถามผู้สื่อข่าวถามท่านนายกว่ายังไงผมก็ตอบไปแทนว่าคือใครก็ได้แหละ จริงๆคือเราอยากให้คนคนตรังหรือคนที่อยู่ในตรังด้วยก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ที่ ที่ติดระเบียบของอบจว่าว่าต้องเป็น คนที่ทะเบียนบ้านอยู่ตรัง
ทะเบียนต้องต้องทะเบียนบ้านอยู่ตรังแล้วก็ไม่ใช่คนต่างด้าว
ใช่ไหมครับ ทีนี้มันเช็คจากเลขรหัสประชาชนไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องที่อยู่ใช่ไหมครับ
ต้องที่อยู่ค่ะต้องเอาสำเนาบัตรทะเบียนบ้าน
สำเนาทะเบียนบ้านใช่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาตอนเขาตรวจสอบ อันนี้ครับน่าจะเป็นจุดที่ ที่
นั่นแหละต้อง
คนจะถามกันเยอะ
ใช่ค่ะต้อง
ก็ต้องอัปโหลดรายชื่อ ผมว่าอันนี้น่าจะยากสุด เพราะขั้นตอนพวกเงินอะไรมันง่าย อันนี้อาจจะต้องให้สจเขาทำ รายชื่อไว้พลางก็ได้ที่แต่แต่แต่ละที่ แล้วก็อปทอื่นๆ แต่ที่เห็นท่านนายก ของไม้แก้วจะซื้อด้วยครับ สองพัน
เออเนี่ยเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องประชุมกับอปททั้งหมดผู้บริหารทั้งหมดว่าถ้าใครต้องการจะซื้อก็เราก็ตัดส่วนนั้นออกไป
ครับ ใช่ครับแสนห้าครับ อบจซับซิได้ไปสี่หมื่น
อืม
ก็ยังเหลืออีกแสนหนึ่ง แสนหนึ่งนี่ถ้าตีว่าเทศบาลนครเนี่ยช่วยสักสี่หมื่นเท่าอบจนะ ก็เบาไปเหลืออีกประมาณเจ็ดหมื่น วันนี้คือคือตัวเลขที่ขาด แต่เดิมเราคิดว่าขาดแค่สี่หมื่นนี้ครับ
เออตอนแรกนั่นแหละว่าเอ้ยว่า
ไปประมาณกระทรวงลดอีก
ตัวเลขนี้มาตัวเลขนี้มาจากไหน
มันมาจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรครับ
อืม
ประชา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรบวกแฝงของเราเนี่ย หกแสนแปด โดยประมาณ ทีนี้เจ็ดแสน ก็จริงๆคือเราต้องฉีดให้ได้ สี่แสนเก้า
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้ส่วนที่เหลือนี่มันเป็นเด็กพอดีเลยครับ
เออใช่ค่ะ
หมายความว่าแสน แสนสี่ แสนห้าเนี่ยเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดพอดีเพราะฉะนั้นของเราจริงๆถ้าเรา
ต่ำกว่าสิบแปด
cover ตรงนี้หมดเราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชากรเลย เพราะเด็กนี่รัฐบาลก็ช่วยอยู่แล้ว ส่วนพอ สี่แสนแปด เนี่ยมาจากหลักคิดคือ หกแสนแปด คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลจัดให้เราเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ สามแสนสาม
อืม
มันก็ สี่แปด ลบ สามสาม ก็เหลือ แสนห้า แสนห้า เนี่ยคือไม่มีวัคซีนให้
อืม
ถ้าเราไม่มีวัคซีนให้เนี่ยก็ต้องพยายามหา ก็อบจช่วยตรงนี้ครับ สี่ สี่หมื่น แล้วก็ไอ้สภาอุตสาหกรรมอีกประมาณหมื่นก็ได้ห้าหมื่นก็ยังขาดอีกแสน ก็ค่อยๆขยับไปครับ ได้สี่หมื่นนี้ก็ประชาชนน่าจะใจชื้นขึ้น เพราะรอกระทรวงน่าจะกันยาครับถึงจะได้อีกสองแสน ผมเลยคุยกับท่านนายกว่าตอนหลังอาจจะทำงานยากกว่าตอนนี้ ตอนนี้ของอบจหาคนให้ได้สี่หมื่นเนี่ย ดูเหมือนหนักแต่ง่าย
รีบหาเป้าไว้
อ่า
<laughs>